Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันศุกร์ที่ 26 มกราคม 2567 นะครับ เช้านี้ฝนตกชุ่มฉ่ำโปรยปลายลงมานะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับ แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายและทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ด้วยรักจากผมป้อมภัสร์พลครับ เช้านี้ฝนตกลงมาบางๆนะครับเลยย้ายพินิจเข้ามาข้างในนะครับ ก็มาร่วมใส่บาตรตั้งจิตอนุโมทนาบุญสาธุบุญกันได้นะครับ
สาธุครับ
หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้ สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญนะครับ สาธุสาธุบุญก็ได้บุญแล้วนะครับ มาร่วมตั้งจิตใส่บาตรนะครับ และรับพรพระกันนะครับยามเช้าครับเชิญครับ
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจ